ครับ พี่น้องท่านใดต้องการรถเก๋งไว้กันแดดกันฝนนะครับ เนี่ยมาเอาคันนี้กันเลยนะครับ เอาไปเก็บงานเอานะครับนิดๆหน่อยๆนะครับเราขายแค่14,000พอนะครับระบบไฟติดครบนะครับเนี่ย ระบบไฟติดครบเครื่องดีนะครับเครื่องดี นี่ไม่ดันนะครับน้ำก็ไม่ดัน นะครับ ไม่ดันไม่ไอนะครับ นี่ แต่แบตไม่ได้นะครับ แบตไม่ได้มาคืนเขาเอามาขายผม ขับมาขายเขาขอแบตคืนผมก็เลยเอาของผมมาใส่ แต่พี่น้องจะมาเอาก็เอาแบตมาด้วยนะครับ14,000เอาไปเลย นะครับมาขับกลับไปเลย นี่ล้อแม็กยางดีนะครับ ภาษี65นะครับสีสันก็ยังถือว่ายังสวยนะครับรถ จะตัดเลยก็จะได้ นะครับ ภายในสวยนะครับกระจกไฟฟ้า นะครับ ถือว่าสวยเลยภายในนะครับ นี่ กันแดดกันฝนยังสบายสบายครับเครื่องดี แต่ก็เอาไปเก็บบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเอาไปเก็บงานบ้างเล็กๆน้อยๆ แค่นั้นเอง นะครับ ทางขวาทางเหวอ พอได้นะครับ ล้อแม็กยางดี นะครับ ราคาซากเลยนี่ครับเล่ม นะครับ ยังภายในก็ยังโอเคระบบไฟก็ยังติดครบนะครับ มาเอาไปเลยนะครับเอาแบตมาด้วยนะครับ หรือว่าจะมาจูงเอาไปก็ได้แต่รถขับได้นะครับเอาแบตมาก็ขับได้ขับกลับได้เลย นะครับ14,000นะครับ อยู่ณวัดหนองมะค่านี่เลยนะครับณวัดหนองมะค่าเลยโตโยต้าอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่ว่าผมก็รู้ว่ามันเป็นโตโยต้าเฉยๆ นะครับระบบไฟติดครบ อ้าว ถ้าพร้อมจบมาเอาเลยนะครับ14,000ครับผม